ใช้งานไปแค่ 20,000 กิโลต่อปีเท่านั้นนะคะสำหรับ Fortuner 2.4 V2WD คันนี้ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะเลยค่ะ จาก1,400,000นะคะ เหลืออยู่ที่ 949,000 บาทเท่านั้น พี่ๆท่านใดสนใจหารถกู๊ดเกตแล้วก็เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่นะคะพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันในช่องมิค่ารถสวยมือสองนะคะ วันนี้เอา Fortuner สีบรอนซ์เงินอีกคันมาให้พี่ๆยนต์โฉมกันแล้วค่ะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ ความพิเศษของคันนี้วิ่งใช้งานไปแค่ 20,000 กิโลต่อปีเท่านั้นเป็นรถกู๊ดเกรดใช้ได้เลยค่ะ โครงสร้างการันตีแน่นอน สภาพตัวรถนะคะ แบบที่พี่ๆเห็นเลยเป็นสีเดิมตามสำเนาเล่มนะคะ แต่สภาพสีด้านหน้า ดูฝากระโปรงค่ะ นี่เลย ไม่ผ่านการทำสีมานะคะ คันนี้เป็นสีเดิมเส้นสายลวดลายต่างๆนะคะ คงรูปคงวาไม่บิดเบี้ยวคดงอ แล้วตัวด้านหน้าเนี่ยคันนี้นะคะ เป็นรถปี 18 ได้ตัวไฟที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์ชื่อว่าไฟ Bi-Beam LED ไปแล้ว เป็นไฟที่ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ ขับขี่ในช่วงกลางคืนเนี่ยสะดวกสบายยิ่งขึ้นทางไกล ไม่ต้องปรับไฟต่ำไฟสูงเองเลย เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาช่วยนะคะ พร้อมกันกับตัวไฟ LED หรือไฟ Daytime Running Light ใช้งานตอนกลางวันนะคะ ขณะสตาร์ทเครื่องยนต์ ดูโคมไฟค่ะพี่ๆ ไม่มีตัวรอยแตกรอยรั่วรอยซึมของไอ้น้ำเลยคราบเหลืองไม่มีให้สังเกตเห็นเลยนะคะ โคมไฟยังใสกิ้งอยู่ แล้วก็ด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานแล้วใน part ของกันชนด้านหน้านะคะ รอยต่อไม่มีอ้าไม่มีแง้มสภาพสมบูรณ์เลยทีเดียวสำหรับ Fortuner 2.4 V2WD ปี 2018 คันนี้นะคะ ป้ายทะเบียน 7กไก่ลลิง 7719 กระจังหน้าโครเมียม 3 ชั้น สวยๆ เท่ๆ ไปแบบนี้ ด้านข้างมาดูด้านนี้ต่อ โคมไฟนะคะ สภาพสมบูรณ์ครบทุกอันเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ช่วงนี้เพิ่งเลิกงานนะ มีเวลาเพิ่งมาจับถ่ายให้พี่ๆดูอาจจะมืดนะคะ เห็นรายละเอียดตัวรถไม่ค่อยชัดเจน แต่ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ สามารถเข้ามาดูรถเองได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เรานะ ติดต่อมาที่เบอร์ที่มิกกี้ทิ้งไว้ให้ได้เลยค่ะ 0656026295 add ไลน์ส่ง location กันให้ได้เลย เดี๋ยวมิกกี้บอกเส้นทางนะคะ ด้วยตัวเองแล้วก็ดูแลทุกเคสทุกคันด้วยตัวเองทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ คันนี้จะได้ตัวยางที่เป็นยางปีใหม่ไป เป็นยางปี 20 นะคะ แล้วก็ได้เป็นแม็กขนาดขอบ 18 นิ้ว เป็นล้ออลลอย 6 รูพร้อมตัวดิสเบรกนะคะ เรื่องความปลอดภัยแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยตัว Fortuner นี่ให้ความมั่นใจได้อยู่แล้ว ด้านในโครงสร้างนะคะ จะเป็นของเดิมทั้งหมดเลย รายละเอียดของตัวรถ มุดกันให้ดูแบบนี้เลยค่ะ อาจจะมอมแมมไปนิดนึงนะคะ ยังปรับสภาพไม่ครบ 100%แต่ช่วงล่างเนี่ยการันตีเลยค่ะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะ โช้คเดิมจากโรงงานสนิทเลยค่ะ ไม่มีอ้าไม่มีแง้มบังโคลนนะคะ ไม่มีชำรุดเสียหายในส่วนของกันชน ซูมให้ดูกันใกล้ ๆ ได้เลยรอยต่อนะคะ แนบสนิทมิลลิเมตรต่อมิลลิเมตรกันไปเลย เส้นสารช่องไฟต่างๆ ของตัวรถนะคะ ดูรายละเอียดชัดเจนมาก ด้านข้างไม่มีรอยลักยิ้มแก้มข้าง กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว ที่เป็นตัว LED มาให้แล้วติดตั้งมากับกระจกมองข้างที่เป็นปรับพับไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ตัวจับประตูด้ามจับทั้ง 4 บานจะเป็นวัสดุโครเมียมพร้อมกับตัวปลดล็อกแล้วก็เปิดรถนะคะ ที่เป็นตัวเชื่อมต่อกับกุญแจ Immobilizer ตรงนี้ พร้อมกันกับสัญญาณ Toyota Auto Alarm เตือนสัญญาณการขโมยนะคะ กระจกทุกบาน part เดิมค่ะของแท้แน่นอน ด้านบนติดราง rack มาให้แล้วนะคะ สามารถใช้ต่อ rack ข้างบน rack แคลิบอยอะไรอย่างนี้ได้เสริมเข้าไปได้นะคะ มาดูด้านในตัวรถค่ะ ตอนนี้ปลดล็อกรถมาแล้วนะคันนี้ นี่เลย อาจจะเห็นรายละเอียดรถไม่ชัดเจนนะคะ เบาะต้องบอกก่อนเบาะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟในรถให้พี่ๆดูนี่ เบาะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ดูดีสะอาดสะอ้านไม่มีชำรุดเบาะไม่ช้ำเลย เพราะว่าตัวนี้อย่างที่เห็นนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะ เพราะว่าตอนนี้มืดแล้วประมาณหนึ่งแต่อยากมาถ่ายให้พี่ๆดูกันจริงๆ เพราะว่าเลขไมล์คันนี้อย่างที่มิกกี้บอกไปนะคะว่าวิ่งใช้งานไปแค่ 20,000 กิโลต่อปีเท่านั้นรถเฉลี่ยประมาณ 5 ปีจะเข้าปีที่ 6 แล้วนะคะ แต่ว่าเลขไมล์ดีงามมากเลย อยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้นแสนนิดเดียว หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เป็นมาตรวัดเรืองแสงพร้อมกับด้านตรงกลางเป็นจอแสดงผลแบบ MID เห็นไหมคะพี่ๆเลขไมล์ 18,000 กิโลเท่านั้นสำหรับ Fortuner 2.4V 2WD คันนี้นะคะ ด้านในคอนโซลตรงกลางมีช่องใส่ SD card มาให้นะคะ พร้อมกับตัวที่มีนี่ทัชสกรีนของ Toyota นะคะ เป็นจอแท้เลย อันนี้ก็ดีงามมากตัว Cool Box นะคะ Cool Box ก็สภาพสมบูรณ์ไม่มีชำรุดเสียหายค่ะ เอาไว้แช่เครื่องดื่มเย็นๆนะคะ ขณะนั่งรถไกลนะได้เลย แล้วก็เล่มสำเนาต่างๆ มีให้เช็คนะคะ ไม่มีชำรุดเสียหายนี่ เล่มสำเนามีครบทุกคันเลยค่ะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ พี่ๆจ๋าใช้งานมามีเจ้าของมาแค่มือเดียวเท่านั้น ดีงามมากๆเลย สภาพภายในตัวรถนะคะ สมบูรณ์ นี่ ที่พิงแขนตรงกลางไม่มีชำรุดเสียหายนะคะ ประมาณนี้ แล้วตอนนี้เดี๋ยวมิกกี้จะพาพี่ๆไปดูในส่วนของรายละเอียดต่างๆ ของตัวรถในเรื่องของโครงสร้างกันบ้างนะคะ สีบรอนซ์เงินคันนี้รอยน็อตนี่โครงสร้างเสาตัว A เห็นไหมคะ สีเดิมแน่นอน ไม่เคยกลับสีมานะคะ เพราะว่า ตัวนี้เห็นไหม glitter สวยๆแบบนี้นะคะ สีเดิมอย่างแน่นอนค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยไขเลยสำหรับคันนี้นะ อันนี้คือเสาตัว A นะคะพี่ๆ ถัดมาด้านข้าง มาดูเสาตัว B กันต่อ ลืมบอกไป เป็นปรับไฟฟ้านะคะ เบาะปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง คันนี้ scuff plate ไม่ใช่ scuff plate ตัวกันรอยนะคะ จะเป็น ตัวไฟเบอร์ ไม่ใช่ตัว scuff plate นี้นะคะ ก็กันรอยติดตั้งมาให้แล้ว แล้วก็ตรงเสาตัว B ดูโครงสร้างนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขเหมือนกันสีเดียวกันเลยเห็นไหม ไม่ผ่านการทำสีมาอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ได้กลับสีมาสีเดิมตามสำเนาเล่มเลยนะคะสำหรับคันนี้ โครงสร้างรายละเอียดชัดเจนค่ะ ไม่เคยมีโดนชนข้างมา ไม่เคยพลิกคว่ำ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำมาอย่างแน่นอนสำหรับตัว Fortuner สีบรอนซ์เงินสวยๆ คันนี้นะคะ เบาะด้านนี้ล่ะ ห้องผู้โดยสารตอนกลาง เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เข้าไปเปิด ไฟให้พี่ๆดูกันสักนิดหนึ่งนี่ เบาะผู้โดยสารตอนกลางสภาพสมบูรณ์นะคะ ที่วางแขนนี่เลย นี่ แล้วก็มีช่องเก็บแก้วมาให้นะคะ ที่วางแก้วมาแบบนี้นะ ปิดไว้ถ้าไม่ใช้งานนะคะ โอเค เก็บเลย พับได้นะคะสำหรับเข้าไปในห้องผู้โดยสารตอนหลังนะ หรือเบาะแถวที่ 3 ด้านในรายละเอียดของตัวรถก็จะเหมือนคันก่อนที่มิกกี้ถ่ายไปเลย แค่เป็นตัวรถนะคะที่เลขไมล์ต่างกัน แต่เป็นสีบรอนซ์เงินเหมือนกัน แล้วตอนนี้สตาร์ทรถอยู่ไฟท้ายเป็นไฟ LED นะคะสำหรับคันนี้ไฟ LED แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 กับสปอยเลอร์อยู่ด้านบน เผื่อใครไม่ทันนะคะคันนู้นหรือว่าอยากจะมีตัวเลือกในสีบรอนซ์เงินที่แตกต่างกันออกไป 2 คันว่า ให้เป็นตัวเลือกนะคะ คันนี้ก็น่าสนใจมีกล้องถอยหลังเหมือนกันนะ แล้วก็ ด้านหลังนี่เลย โครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอนค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยไขเหมือนกัน เช่นเดียวกันเลยรถทุกคันของเรานะคะ กล้ายืนยันการันตีโครงสร้างได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ว่าไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอนคัดสรรมาแล้วแต่รถกู๊ดเกรดรถเกรด A ทั้งนั้นดูค่ะ ตะเข็บสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะคะ ฝาค้ำโช้คก็สภาพเดิมๆเลยสมบูรณ์ ไฟท้ายไฟเดิมไฟท้ายไทโคอิโตะนะคะ อยู่ครบถ้วน แล้วก็ตัวด้านหลัง ตรงนี้ ซีลยางเดิมนะคะ เอาเล็บจิกเข้านี่เลยเป็นรอยเล็บเลยนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย นี่ดีงามมากปิดเป็นประตูไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้ ต้องบอกก่อนเลยใครที่ดูมาถึงครึ่งทางแล้วอยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะคันนี้เนี่ยราคาตั้งขายตอนนี้อยู่ที่แค่ 949,000 บาทเท่านั้นจากราคาป้ายแดงถึง1.4 ล้านเลยนะคะสำหรับตัว 2.4V แต่คันนี้เพชรยนต์เราขายแล้วก็ได้เทียบเท่าคุณภาพป้ายแดงเลย ในราคาแค่ 949,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประหยัดไปเยอะเลยนะ แต่ว่ามั่นใจในคุณภาพได้เลย ว่าทุกคันของเรานะคะ โครงสร้างการันตีมาอย่างแน่นอนดูตัวสปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยไปแบบนี้นะคะพี่ๆ นี่เลยเรากล้าเปิดให้ดูทุกจุดเลยนะคะ ให้พี่ๆมั่นใจได้ เหมือนมาดูรถเอง แต่ถ้าใครอยากดูรายละเอียดกว่านี้ให้ถี่ถ้วนกว่านี้นะคะ แนะนำเลยค่ะพี่ๆ เข้ามาดูได้นะคะ เดี๋ยวมิกกี้พาพี่ๆชมรถให้จุใจกันไปเลย ในส่วนของตัวรถบ้าน PPV นะ นอกจาก Fortuner แล้ว เรายังมี Pajero มี Mu X นะคะ แล้วก็มีตัว Mu 7 มาบ้าง Innova ก็มีมิกกี้ถ่ายไปให้พี่ๆดูแล้วนะ แล้วก็ส่วนใหญ่สต็อกเนี่ยจะเป็น Fortuner นะคะ ด้านหน้าฝากระโปรงเปิดไว้แล้วเนี่ย ไฟ Daytime Running Light จะติดประมาณนี้นะคะ ถ้าสตาร์ทเครื่องยนต์จะติดอัตโนมัติเลย พร้อมกับตัวไฟที่เป็น bi-beam นี่สภาพสวยเลยค่ะ คันนี้ไม่แสนนิดๆเท่านั้นนะ เราเป็นสีบรอนซ์เงินดูแลง่ายด้วย ดูแลใช้งานง่ายใช้งานอย่างเดียวเลยประวัติศูนย์ทุกคันนะคะ แล้วก็ไม่พอราคาถูกกว่าป้ายแดงไปเยอะเลยจาก1.4 ล้านเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต pause นะคะ แล้วก็ไปเปิดฝากระโปรงหน้าให้พี่ๆดูก่อนละกันค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้เปิดฝากระโปรงหน้ามาให้พี่ๆดูแล้ว ในส่วนของห้องเครื่องตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์เดินรอบอยู่นะคะ เห็นเครื่องยนต์กันไหมเอ่ย ไม่มีเครื่องสั่นเครื่องหลวมเลยนะคะ คราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มไม่มีให้เห็น แล้วก็ถ้าเป็นสเต็ปไล่ pattern เดิมเนี่ยก็จะบอกว่ารอยน็อตไม่มีการขันการไขใช่ไหมไปดูแผ่นเพจกันก่อนเลยค่ะอ่ะ นี่เลยแผ่นเพจเลขตัวถังตรงตามสำเนาเล่มเลยนะคะ ไม่มีชำรุดเสียหายไม่มีรอยขันรอยไขของตัวน็อตเลยรายละเอียดด้านข้างเนี่ย เห็นไหม label มอกยังอยู่ครบนะคะ แท่นยางรองเครื่อง หรือว่าตัวแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์หมดเลย รถวิ่งใช้งานไปแค่แสนกิโลนิดๆเท่านั้น 108,000 กิโลแล้วดูสภาพตัวรถค่ะ รายละเอียดชัดเจนหมดเลยค่ะพี่ๆ ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนคานด้านหน้านะ ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ตัว R ตรงนะคะ อยู่ครบ ตามเล่มเลยนะ แล้วก็มานี่เลย ตรงรูมากเลยตัว L ตัว R อยู่ครบ อันนี้ก็คือดูได้อีกจุดหนึ่งนะคะ เช็คได้หมดเลย ไฟหน้าไฟเดิมยังไม่เปลี่ยนมาไฟ bi-beam LED เนี่ย เป็นไฟที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะนะคะของทางโตโยต้าอยู่แล้ว นี่เลย ไฟเดิมแท้แน่นอนการันตี ส่วนฝากระโปรงก็ไม่มีการเปลี่ยนการเคลมมาอย่างแน่นอนค่ะ ฝากระโปรงเดิมไม่มีรอยขันรอยไขของตัวน็อตเลย ตาปั๊มโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนของตัวฝากระโปรงด้านบน นี่เลยไม่มีชำรุดเสียหาย แล้วก็ตามสเต็ปค่ะมาจิกซีลยางกันเนี่ย เห็นไหม จิกเข้านะคะ ซีลยางเดิมนิ่มๆเลย รู robot ต่างๆ รายละเอียดของเส้นสายลวดลายของตัวรถ อยู่ครบถ้วนชัดเจนค่ะพี่ๆ ราคาคันนี้ต้องย้ำอีกทีนึงนะว่าประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะแล้วก็เป็นสีบรอนซ์เงินที่เหลืออยู่ไม่กี่คันนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเช็คประวัติได้ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลย ใครสนใจคันนี้อยู่เนี่ยแนะนำให้รีบติดต่อมาที่เบอร์ที่มิกกี้ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน Fortuner สวยๆ มีอีกหลายคันให้เลือกเลยรอพี่ๆอยู่ที่นี่นะคะ ยังไง ก่อนจะจากกันไปฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่มิกกี้เอารถมาอัปเดตมาให้พี่ๆยลโฉมกันต่อเนื่องนะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะ วันนี้เลิกงานแล้วครั้งหน้าจะเอาคันไหนมาอีกเนี่ยฝากพี่ๆติดตามกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตสต็อกรถให้ดูด้วย ยังไงฝากติดตามนะคะ ใครที่สนใจแล้วก็ยังไม่เจอรถที่ถูกใจนะ มาดูสต็อกอัปเดตกันได้เลยค่ะ หรือถ้าใครสนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์มาโทรหามิกกี้ได้เลย มิกกี้รอ standby ให้คำปรึกษาอยู่นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันค่ะพี่ๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ